สวัสดีค่ะ พวกเรา มี ชื่อรายการนะคะชื่อว่าแมลี่ท
Family Tree
ี มีคนอยู่ในรายการนี้นะคะ ทั้งหมด3คนนะคะ เรา3คนนะคะเพิ่งถ่ายรายการครั้งแรกนะคะ พวกเราก็อยากทำรายการเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะค่ะ คนแรกเดี๋ยวเราจะแนะนำตัวทีละคนนะคะ เราจะแนะนำตัวชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็ชื่อเล่นแล้วก็ปอแล้วก็โรงเรียนนะคะ ค่ะเริ่มเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะ ชื่อหญิงอาพรตัวบ้านนะคะ อยู่โรง อะไรนะ
อยู่ชั้น
อา อยู่ชั้นป .5 ค่ะ อายุ 11 นะคะ อยู่โรงเรียนวัดปริวาสค่ะ
เป็นไงคะบ้าง สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชนาธานองจุยชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะ ชื่อเล่นชื่อ ไอซ์นะคะ แล้วก็อะไร อายุ 11 ปีนะคะ อยู่ในวัดด่านค่ะ แล้วคนต่อไปนะคะก็คือแบมนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ แบมเขาไม่มานะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะแนะนำตัวแบมให้แล้วกันนะคะ แบมนะคะชื่อเด็กหญิงปัทมาผัดเกิดชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อายุ 10 ปีโรงเรียนวัดด่านนะคะ พวกเราทั้ง3คนนะคะ มาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ เป็นคนกรุงเทพนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็จะมาบอกเกี่ยวกับรายการนี้นะคะ รายการนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับความมันรีวิว หรือว่า10 วิธีอะไรแบบนี้หรือ5 วิธี แล้วพวกเรานะคะก็จะมีตอบคำถามด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ กดแฮชแท็กแล้วก็เขียนว่า ถามนะคะแฮชแท็กถามแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ทุกคนอยากถามนะเดี๋ยวพวกเราจะเป็นคนตอบเองนะคะขอบคุณค่ะ รายการของพวกเรานะคะ ก็จะมีฉายทุกวัน จันทร์อังคาร
คาร
พุธพฤหัสศุกร์ค่ะวันเสาร์อาทิตย์นะคะงดนะคะ
พุธ
เพราะว่าเป็นวันที่พวกเราต้องพักนะคะพักขึ้นมาค่ะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ที่เราจะไปเที่ยวกันเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เยอะๆนะคะ